ใส่ปลาค่ะ
เฮ็ดอิหยังกินครับผม
ต้มปลาไง
คือหอมแท้อืม คนนี้แม่หอมไหม
อุ้ย กินไม่ข้าวนี่
กิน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 
หาเฮ็ดไปทั่ว โอ้ยพี่น้องเมื่อกี้ผู้ใดเห็นแน่ค่ะ รับตาเนเด้อคือสิบ่มีผู้ใดเห็นดอกเนาะจ้าเอ้ยไปจ้าต้มปลาต่อน้ำกำลังเดือดนะคะหมูแอมก็จะช้อนที่มันเป็นฟองๆออกเพราะว่าต้มปลาจะได้ไม่คาวจ้าเสร็จแล้วก็ใส่ผักค่ะพี่น้องต้มแบบบ้านๆง่ายๆกินหอมบางอย่างคักแล้วโอ้ลืมใส่ผงนัวค่ะพี่น้องโรยๆลงไปต้มปลาสดน้ำโกโก้เสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้องต่อไปก็จะทำตำแจ่วนะคะหมูเทชอบมากจะมีพริกกระเทียมหอมแดงมะเขือเทศแล้วกับพริกหยวกค่ะพี่น้องผู้ใดมักอันบักกอกก็ใส่ลงไปเด้อค่ะว่าตลาดเมืองไม่มีนะคะก็เลยได้สำนีค่ะพี่น้องแล้วก็ตำตำ